คุณจะรู้สึกยังไง ถ้ามารู้ทีหลังว่า มีชายชู้แอบอาศัยอยู่บนฝ้าเพดานบ้านคุณนานถึง 10 ปี เรื่องจริงของดอลลี่ หญิงสาวที่แอบพาออตโต้ชู้รักเข้ามาซ่อนในห้องใต้หลังคาเหนือห้องนอนผัวตัวเอง กลางวันแอบลงมาช่วยงานบ้าน ตกเย็นมุดกลับขึ้นไปเงียบกริบเหมือนวิญญาณ จนคืนหนึ่งผัวเมียทะเลาะกันเสียงดัง ออตโต้ทนไม่ไหว กระโดดทะลุฝ้าลงมาพร้อมปืน เพื่อปกป้องชู้รัก เปรี้ยง สามีตายคาที่ แต่ที่พีคคือ ทั้งคู่จัดฉากว่าโจรขึ้นบ้าน แล้วออตโต้ก็มุดกลับไปซ่อนบนฝ้าต่อ ตำรวจมาตรวจที่เกิดเหตุแต่หาคนร้ายไม่เจอ เพราะใครจะไปคิดว่าฆาตกรอยู่บนหัวตำรวจนี่เอง กว่าความจะแตก คดีก็ยืดเยื้อจนหมดอายุความ ทั้งคู่รอดคุกหน้าตาเฉย คืนนี้ลองมองขึ้นไปบนฝ้าเพดานบ้านคุณสิครับ แน่ใจนะว่าไม่มีใครอยู่ข้างบน